เป็นหยัง
อีกตั้งดน
เจ้าเป็นหยัง
เอาเคยเห็นมาเพลงแรกเขาก็เลยเขิน
พี่น้องพาข่อยเรียนสองรอบล่ะเรียนขึ้นห้านสองรอบบ่แม่นเพลงเจ้าของจักเพลง
เสียงอีสานก่อน เสียงอีสานก่อนตั้งหลาย
โอ้
ว่าเพลงไหน
ไปนอนถ่ายอยู่รถ
แล่นมาสองสามรอบแล้วผมก็ได้
เพิ่นพาเรียนสองรอบแล้วแหม่ โอ้ ก็ตื่นเต้นโพด เอาเพลงนี้ได้อยู่บ่เนี่ย เบิ่งแต่คลิปเบิ่งแต่คลิปพี่น้อง
โคตรสู้แต่ของเสียงอีสานบ่เกี่ยวกับเฮา
เด้อ
โอ้ยอยู่ไกล
โอ้ย
ว่าเสียงอีสานเนี่ยเขาเอาอันนักร้องนักดนตรีมาเองได้
โอ้แม่นอยู่
เนี่ย อันนี้บาร์บีนี่จะใช่นี่
เอาก็เรียนเบิดแม่นบ่
แล้วก็บอทักทายแล้วก็ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทีมงานบอสปึ๊บปึ๊บกระจังรักษาบอส
อ๋อหมายถึงว่าตัดของเขาออก
เพราะว่าเขาเอานักดนตรีมาเอง
อ๋อ ถ้าข่อยเรียนสองรอบแล้วพี่น้องมันนี่ เราเปล่าแห้ง โอ้ข่อยลืมทายตอนเจ้าเรียนไปเนาะ
เอิดเขามายังจะเป็นเนี่ยเขากำลังจะร้องเพลงแมวล่ะ
อ่ะเพลงอีหยังแมวล่ะ
ฮะ
เพลงอีหยังแมวล่ะ
บ่บอก
ฮะ
บ่บอกกำลังว่าจะร้องเอิดมาอย่าง
สิร้องเพลงหยัง
เอิดมาแล้วนาแตก้
โอ ยปล่อยให้เขาเจ้าร้องแหน่ปล่อยให้เขาเจ้าร้องแหน่
ในการใช้นาแตก เป็นหยัง
มันว่ากำลังสิร้องเพลงแมวล่าเอิ้นมันมาหยังกันวะ อันนี้คือการซ้อมกับไปดอนะครับและการซ้อมครับ ซ้อมครับพี่น้องนะครับ แล่นไหม
มันคนละมันบ่แม่น
ฮอดคิวแล้ว เจ้าแล่นสองรอบก็ยังแล่นรอบสามที่เป็นหยังยาย
เศร้าจากแลน
เอาไม้ไปให้แล้วเอาไม้ติด
ไม่เลยจะไม่ได้เล่นไปเอาไม่ยาก
นิสัยนะมันนี่แท้
ติดตัวไปเลยติดตัวไปเลย มันจังบ่ได้ไปเอาไม้ยาก
ฮะ
จังบ่ได้แล่นไปเอาไม้ยาก คนที่เป็นลมน้ำเจ้าแล่นนี่เด้อ ขอยบ่ได้
เดี๋ยวนับก่อนครับพอ
ก็เล่นน้ำก้นถึงกันมาหันกำลังสิไปหาไม่อยู่หัน
เอาก็ว่ามันฮอดคิวเนาะข้อยก็แล่นตัว
ดีนะไฟไว้ตัวท่าน
โอ้ยโพดโพ อะ
นี่ยังบัดนี้
เพลงอีหยังติถามไอ้กานต์ชัยเลย
เรียนลิขสิทธิ์
บ่ติด
เพลงอีสาน <laughs> เขาส่ง
เดี๋ยวเราจะรันสคริปต์โชว์เปิดวงอีกรอบนึงนะคะ
ได้ไหมไอ้
อะไรมันบ่ได้เน็ตบ่ดี
แบดเมิร์ดครับ แบดเมิร์ด
นักร้องเพลงเนี้ยส่งมาใครร้อง
อีหยังเกาะ มาหยังเกาะครับ
แบดเมิด
อย่าข้อยเห็นเจ้าเฮ็ดคลิปเด้อ
บ่เห็นเหรอ
ได้ขึ้นเลย
หิวข้าวแห้งๆ
ไปขึ้นได้ขึ้นเลยนะคะ
บ่ขึ้นแล้ว
คลิปเด้นี่
ขึ้นแล้วเนาะลองบ่ได้เนาะ
แม่น
แม่ติ๋มน่ะขึ้นแม่
อิหยังก็ว่า
เดี๋ยวจะเอาเพลง
ไล่สดตัวเนาะเพิ่นบ่ให้ไล่สดดี
โอ้ไลฟ์สด ไลฟ์หยัง Facebook
เฟซเพิ่นไล่อยู่แม่
เอา blocking ก่อนนะแล้วค่อยต่อเพลงเนาะ
ครับเอาตัวศิลปินขึ้นยืน blocking ครับพี่น้องนะครับ เอาหมู่เราบ่ขึ้นบ่
แต่ยังมาลองบ่ได้
ขึ้นบล็อกซื่อๆแหม
ก็ขึ้นเจ้าก็ขึ้นแม่ ไปเอา เข้มปูนใส่พอขึ้นอยู่
บ่ ก็อยากอยู่นำทีมผู้เฒ่า เวลาเจ้าย่างไปบ่ได้มาบ่ได้ล้มก็พอได้พยุงเจ้าไว้ได้นะ
เอกไปเมไปขึ้นน้ำเขา
ไปแม่เอก ไปขึ้นนำเขา
เป็นแมวหลาก็ได้ เอาแม่หลาบ่ทันลงบ่เดี๋ยวนี้
ดี
ไปลอง นี่เร็ว
ถูก วัด แอน ตาตา
มันกับเรื่องเนื้อร้อง
แม่ติ๋ม โบ รถเมย์ ตอนนี้มีใคร
ประจำของน้องมันเอง
เขม ฝ้าย เปา คนละน้อย
สวัสดี
ตัวเล็กละน้อยมาก่อน
พี่ราเช
ละน้อยเข้ามาก่อนละน้อยเข้ามาตรงนี้ก่อน
จัด blocking ครับพี่น้อง
ตรงนั้นใคร ไม่นู่นอะไรนะ อ่า เอกไปนู่นโอเควิทย์ลง
เอา
ได้เขมเขมกับรัฐเปลี่ยนที่กัน เขมมาทางนี้รัฐมาทางนี้ อ่ะเปลี่ยนอีกอ่ะเปาเข้ามาเขมออก คราวนี้ center คือวัดถูกไหม
เจ้าศูนย์ประโมทเลย
ทีนี้อันสุขยับออกหน่อยหนึ่งอ่ะพี่ละออกหน่อยค่ะโอเคอ่ะพี่เขมออกหน่อยค่ะโอเค อ่ะทีนี้ตอนเดินขึ้นเนาะ ตอนเดินขึ้นเนาะ อ่ะฝั่งนี้เป็นแอนนำ ฝั่งนี้เป็นวัดนำเนาะแล้วก็ไปอยู่ตรงกลางตรงนี้เพราะว่าอันนี้มันจะ อันนี้คือคนเดียว center เลย อ่ะออกค่ะ
ผู้ใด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 อะ
เอา กูบ่น่าย่างขึ้นไปเลย
เห็นบอกไฟได้ลงมา
เออ คือบ่ให้ลงนำกัน อีหล่าเพิ่นเอิ้นแล่นเด้
นักร้องนักร้องนักร้อง
เพลงไหน
นักร้องฟังนะคะนักร้องดูท่ากับตัวเองนะคะ
จำได้บ่ล่ะต่อผู้ใด
นักร้องต้องดูท่ากับตัวเอง
เพราะว่าอ้ายจำได้ว่าอ้ายต่อหล่า แล่นเลย
โอเคค่ะ
อุ๊ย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 
ขวา ซ้าย ขวา อาบานีดี ย้อนมาที่เอเชียอีกครั้ง
เอาฮอดคิวแล้วฮอดคิวแล้ว เอาเพลงเขามาลอง เป็นตะเงิดแท้ เขาฟังมาตั้งโดนนะนึกว่าเป็นเพลงแอนมาได้แท้แอนเอาเพลงเขามาลองครับพี่น้อง แล้วก็
เออเธอน่ะเอา
<laughs> ยูทูบเบอร์ น้องสุนะครับน้องสุ
เป็นเพลงที่หายใจยากมากเลยอ่ะ
อยู่ดีมีแห้งพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพบกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับ อันนี้ในเพจนะอันนี้การปีใหม่งานบวชงานบุญบั้งไฟกระจังหมอ
คือบอกว่าสาวน้อย
ต้องหายใจเงาอีหลีเด้อ
โอ้ยแบตหมด ป๊าป๊าแบตเขาหมด
เว่
ป๊า สามซอง แบดเบิร์ด
เป็นอย่าง
ชักเสียไปเนี่ย
โอ้ บ่มีแนวเสียบ บ่มี
แน่ใจ แน่ใจ
มันเสียบแบบนี้ไม่ได้
ทำไมเสียไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่ Oppo Overman อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ ไอ
มันเสียบได้สิ
ไม่ได
ที่อย่างอื่นยังเสียบ้ได้เลย
มันไม่ใช่ iPhone มันเป็น Oppo แล้วล่ะก็เมื่อต่อไป
รับเชิญเพลงแรกผู้หญิงเพลงสองผู้ชาย
ช่วงเปิดตัวต้นครับพี่น้องนะ
ข้างใน ใจตั้ง
กับพี่น้องนะครับคลิปนี้กะ ซ้ำนี่เนาะนะครับ เดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับนะครับมื้อนี้เป็นบาเรียนน้ำเหล้า2 รอบ 3 รอบ
โอ้รัตนาบ่
เราคือตะวันหอดเพลงเล่าบ่ได้แท้จักเพลงได้เนี่ย นะครับผ้าข่อยเรียนอ้าวขอบคุณพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพี่น้อง
บ่ได้คุยกับเราเลย เราบ่ค่อยว่างเลย
สวัสดีครับ
นอกจากเราทักมาเอง
ไปภาพไปเนี่ย
เบิ่งติ
โอ้เป็นยากอยู่พี่น้องไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า
เป็นตัวอังกฤษ